พลพรรคนักปรุง homecook
วันนี้พลมีเมนูสนุกสนุกมาฝากครับซึ่งปรุงจากโจ๊กตัวนี้ครับเป็นโจ๊กไก่เห็ดหอมนะครับโจ๊กข้าวหอมมะลิกึ่งสำเร็จรูปรสไก่เห็ดหอมของฮักปันครับสูตรนี้สนุกมากเลยแล้วก็ปรุงใช้เวลาไม่นานเลยนะครับพลจะเพิ่มส่วนประกอบของไข่เข้าไปเล็กน้อยนะครับทำให้เมนูนี้เนี่ยสนุกขึ้นไปอีกระดับหนึ่งครับพลขอตั้งชื่อเมนูนี้ง่ายๆนะครับโจ๊กไก่เห็ดหอมหน้าไข่ข้นครับเปิดกล่องออกมานะครับเราก็จะมีโจ๊กนี้3ชุดด้วยกันนะครับในแต่ละชุดนะครับก็จะมีนี่ครับโจ๊กนะครับตัวนี้ครับทำจากข้าวหอมมะลิออร์แกนิก 100% นะครับเวลาที่เราปรุงเนี่ยครับใช้เวลารวดเร็วมากครับนั่นก็คือ2นาทีนะครับก็พร้อมรับประทานได้แล้วครับเราก็จะใส่ลงในชามแบบนี้นะครับไม่ต้องตั้งไฟเลยครับสูตรนี้ง่ายมากครับตัวนี้นะครับทำจากข้าวหอมมะลิ 100% ครับนอกจากนั้นนะครับพลก็จะมีผงปรุงรสผงปรุงรสตัวนี้นะครับไม่มีผงชูรสนะครับแถมมีเนื้อไก่แล้วก็เนื้อเห็ดหอมด้วยครับลองดูนะครับหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ครับ เราจะตักนะครับตัวผงปรุงรสเนี่ยครับตักออกมาครึ่งหนึ่งครับตรงนี้นะครับเฉลี่ยออกมาใส่รวมลงไปกับโจ๊กนะครับคนให้กระจายกระจายทั่วดีครับและส่วนตัวที่เหลือเนี่ยครับสิ่งที่พลจะทำก็คือเราจะใส่แป้งข้าวโพดลงไปครับใส่แป้งข้าวโพดลงไปพร้อมกับน้ำนะครับ50 ml แล้วก็พักไว้ครับอีกซองหนึ่งที่เหลือนั่นก็คือโปรกรอบโปรกรอบคืออะไรเดี๋ยวค่อยมาหาคำตอบกันครับน้ำของเราเดือดดีแล้วนะครับกำลังเดือดเดือดเนี่ยครับพลก็จะตวงนะครับ250 ml นะครับถ้าใครชอบโจ๊กแบบที่ไม่หนืดมากไม่ข้นมากนะครับก็ใช้300นะครับใส่ลงไปครับผมพอใส่ลงไปเสร็จแล้วก็คนนิดนึงนะครับคนให้แบบว่าเขากระจายทั่วๆน้ำดีนะครับนี่นะครับยังไม่ทันพักเลยนะครับเราก็จะเห็นแล้วครับเขาเริ่มพองตัวแล้วครับคนเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือปิดฝาครับปิดฝาพักเขาไว้2นาทีในระหว่าง2นาทีเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะมาทำหน้าไข่ข้นอร่อยๆกันครับกระทะใบย่อมๆนะครับเราใช้ไข่ไก่1ฟองนะครับนี่นะฮะ ใส่เกลือลงไปนิดเดียวพอนะครับ ใส่น้ำมันลงไปครับไข่นะครับ ตีให้เข้ากันนะครับตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะครับใส่ไข่ลงไปเลยครับ ลดไฟนะครับ เนื้อไข่ของเราเริ่มเซ็ตตัวแล้วนะครับไม่ต้องให้สุกดีนะครับอันนี้ใช้ได้แล้วครับคนปิดไฟเลยครับมาดูโจ๊กของเราครับตอนนี้เซ็ตตัวแล้วนะครับส่วนไข่ของเราเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะโปะลงไปบนหน้าโจ๊กครับผมส่วนประกอบนะครับของผงปรุงรสนะครับใส่ตามลงไปในกระทะเลยครับแล้วก็เปิดความร้อนอีกครั้งครับ คนนะครับส่วนประกอบของแป้งข้าวโพดเนี่ยก็จะทำให้ตัวน้ำเนี่ยเขาเหนียวขึ้นมานะครับ เหนียวนะฮะ เสร็จเรียบร้อยเมนูนี้ใช้เวลาไม่นานเลยครับราดน้ำนะครับลงบนตัวหน้าข้าวของเราเลยครับ และนี่ก็คือไฮไลท์ของเรานะครับโปรกรอบอารมณ์จะคล้ายๆปาท่องโก๋นะครับแต่ก็คือดีต่อสุขภาพมากกว่าเยอะทีเดียวนะครับเพราะว่าโปรตีนมากกว่าข้าว2เท่าเลยนะครับชิ้นเล็กๆน่ารักเพื่อนๆลองดูนะครับก็เรียกว่าเวลาที่เราทานนะครับนอกจากได้โปรตีนจากเนื้อไก่เห็ดหอมแล้วนะครับยังได้โปรตีนจากโปรกรอบด้วยพิเศษสุดจริงๆครับรวมทั้งสิ้นเนี่ยคนใช้เวลาไม่ถึง5นาทีจากเวลาที่น้ำเดือดนะครับเราก็ได้โจ๊กสูตรพิเศษแบบนี้ลองทำกันดูครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พลพรรคนักปรุง homecook แน่นอนสิครับว่าอร่อย
จะมื้อพิเศษ มื้อเร่งด่วน มื้อไหนๆก็ได้ทั้งนั้น ปรับให้เหมาะกับตัวเรา รสของใครรสของมัน มีความสุขกว่าเยอะ สุขทั้งกาย สุขทั้งใจ
ลงมือเองที่บ้านของเรานี่แหละครับรับรองครับว่าตอบได้ทุกโจทย์